สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกๆท่านเลยค่ะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้เจอหน้าค่าตากันก่อนนะคะ ไม่ได้เตรียมให้มาหลายสำรับนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปในหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อ หัวข้ออะไรดี จิตใต้สำนึกของคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆเรื่องใดเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณนะคะกำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆเรื่องใดเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ วันนี้ใบเตยมีไพ่สามใบนะคะ สามกองให้คุณเลือกเหมือนเคยนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ และก็กองที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เลือกจากรูปนะคะที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตานะคะ แล้วเราไปดูกันว่า จิตใต้สำนึกของเรากำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆเรื่องใดเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ วันนี้นะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะจองคิวดูดวงนะคะ ก็สามารถจองคิวได้นะคะ กับพี่แอดมิน ค่าครูไม่ไม่จำกัดนะคะ ตามกำลังทรัพย์ตามสะดวกเลยนะคะ ถ้าได้กองไพ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองหนึ่งกันเลยค่ะ กองหนึ่งก็เป็นรูปนี้นะคะ เป็นไพ่ Hierophant นะคะ ไพ่ Hierophant ชุดนี้น่ารักนะ มีรูปพี่เป็ด พี่เป็ดน้อย พี่เป็ดน้อยกับกราฟนะคะ นี่นะคะ แล้วก็รูปคุณผู้หญิงที่แบบว่า นั่งเอาหลังชน เอาหลังพิงแบบนี้นะคะ สบายใจ ทีนี้เราจะไปเช็คกันนิดนึงนะคะว่า energy หรือพลังงานช่วงนี้ของเราเป็นยังไงบ้าง เราไปเราจะไปเช็คพลังงานและ energy ของเราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของการดูว่าจิตใต้สำนึกอะไรนะคะ จิตใต้สำนึกอะไรของเรานะคะ จะไปดึงดูดสิ่งดีๆเรื่องใดเข้ามาในชีวิตเรา หัวข้อเราเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ อ่ะไปดูกันนิดนึงค่ะ ช่วงนี้เป็น Hangman นะคะ Hangman คืออะไร อันนี้ขยาย Hangman นิดนึง ทำไมช่วงนี้เราถึงเป็น พี่เงือกที่ถูก เห็นไหมคะ โดนแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ มัดเอาไว้ เออ ดึงไว้ให้มันเป็น โอเค เด็กถือถ้วย Hangman คืออะไร เด็กถือถ้วย มีบางท่านที่รอสัญญาณบางอย่างจากคนรักนะคะ บางท่านรอข่าวสาร รอการติดต่อจากคนรัก หรือบางท่านรอที่จะมาเจอกัน แต่ว่ายังไม่ได้เจอกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องรอ ต้องอดทนรอ ยังไม่ได้เจอกัน อยู่ไกลกัน ความสัมพันธ์มันแบบว่ายังไม่คืบหน้าก็ได้นะคะ ทีนี้คืออะไร Hangman คือ Queen เหรียญ เราก็นิ่งนะ อ่า บางคนหนึ่ง บางคนรอข่าวสารจากคนรักนะคะ อ่า รอการติดต่อสื่อสารก็ได้ หรือรอที่จะมาเจอกันก็ได้ หรือบางคนเนี่ยก็ มีความคิดว่าจะทำหลายอย่าง โปรเจกต์นะคะ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ย คือคิดไว้เยอะเลยว่าจะทำ แต่ยังทำไม่ได้นะคะ Hangman ออกมาคือคิดหลายโปรเจกต์หลายอย่างทีเดียวค่ะ แต่ว่าคือได้แค่คิด แต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้นะคะ ยังทำอะไรไม่ได้ เออนะ บางท่านติดสถานการณ์เรื่องการเงินนะคะ ติดสถานการณ์เรื่องการเงิน ติดสถานการณ์เรื่องของการที่ ยังมีหลายๆปัจจัยที่ทำให้เราไม่ได้พร้อมที่จะต้อง เขาเรียกว่าอะไร ลงมือทำตอนนี้นะคะ ไม่ได้พร้อมที่จะต้องลงมือทำตอนนี้ มีท่านที่อยู่ในธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟมาหมดเลยนะ ขออภัยธาตุดิน ธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราเองคิดหลายอย่างนะ หาทางออก บางคนเนี่ยอาจจะ วางแผนเรื่องการเงินค่ะ นะ วางแผนเรื่องการเงินก็ได้นะ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามตอนนี้นะคะ สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองแล้วนะคะ ตอนนี้สิ่งต่างๆก็เริ่มที่จะคลี่คลายเนาะ ถ้าเรามีโปรเจกต์มีแผนที่จะได้ทำมันก็เริ่มจะเป็นทิศทางที่ดีค่ะ ว่าเราน่าจะได้เริ่มลงมือทำแล้ว บางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการหมุนเงินเข้าซ้ายจ่ายขวาหมุนเงินไม่ทันเนาะ แต่ใบเตยเห็นแรงขับเคลื่อนนะคะ ที่มันเกิดขึ้นแล้วใบเตยว่าคุณน่าจะ มีการ take action มีการลงมือหลังจากที่คุณอดทนมานานเนาะ สองสาม เดือนที่ผ่านมาต้องใช้สติ ต้องอดทนนะคะ ต้องเข้มแข็งต้องว่าอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้ นี่คือลักษณะนะคะ ที่เกิดขึ้นเช็คพลังงานประมาณนี้นะคะ ถ้า ถ้าตรงนะคะ เราก็จะไปดูต่อนะว่า แล้ว จิตใต้สำนึกของเราจะไปดึงดูดสิ่งดีๆเรื่องใดเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ อาจจะไม่ได้แบบตรงทั้งหมด ไม่ได้ตรงทุกคนนะคะ ขึ้นมาเป็น Six of Pentacles นะคะ เหมือนจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยกำลังจะไปดึงดูดเอาการช่วยเหลือนะคะ การช่วยเหลือหรือการที่มันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราก็ได้นะคะ เป็นการช่วยเหลือ เป็นโอกาสนะ เป็น The World ขึ้นมาเป็นความสำเร็จนะคะ เป็นความสมหวังนะคะ เป็นเรื่องของการที่ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะ ค่อนข้างดีเลยนะ The World ขึ้นมานะคะ แล้วก็ Four of Cups ขึ้นมา ใบเตยไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงนะ แต่อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่า เอ่อ เรา เราต้องการความช่วยเหลือ หรือเราต้องการให้มันสำเร็จน่ะ เหมือนจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย มันกำลังไปดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตอยู่นะคะ หนึ่งคือการช่วยเหลือ สองคือความสำเร็จ คือ เอ่อ การสิ้นสุดกระบวนการต่างๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยนะคะทีนี้ดูต่อนะ ขึ้นมาเป็น Four of Swords นะคะ แล้วก็ขึ้นมาเป็น The Empress นะคะ The Empress เนี่ยก็เป็นลักษณะของการที่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทาง นะ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยนะ จะไปดึงดูดเอาสิ่งที่เรียกว่าการแบบเข้าที่เข้าทางการลงตัวก็ได้นะคะ แต่เราก็ต้องนิ่งพอสมควรเพราะว่า สี่ถ้วยคือการเมินเฉย คือยังเลือกไม่ได้ หรือว่าเราอาจจะเลือกเยอะ แล้วก็สี่ดาบเนี่ยมันคือการที่เห็นไหมคะ นั่งนิ่งๆแบบนี้นะคะ โดยที่ยังไม่ได้แบบไปทำอะไรนะคะ เป็นลักษณะของคนที่แบบ นั่งสมาธิอ่ะ คือถ้าลุกเนี่ยดาบโดนดาบ ทิ่มแทงแน่นอน อาจจะยังไม่ถึงขั้นทิ่มแทงหรอก แต่อาจจะได้รับบาดแผล เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องนิ่งๆก่อน เออ ช้าๆได้พาเล่มงาม นะคะ ช้าๆได้พาเล่มงามเอาเป็นว่าการช่วยเหลือความลงตัวต่างๆ มันจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ อย่าได้กังวลใจไปเนาะ ทีนี้ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมานะคะ ก็ยังมีดาบขึ้นมาอยู่ แต่ลักษณะของการเจ็ดดาบเนี่ย มันคือการที่คุณจะต้องระแวดระวัง ระมัดระวังนะ มันต่างจากใบอื่นๆ ตรงที่ใบนี้เนี่ย มันเป็นไพ่ของคนที่มีดาบใช่ไหมคะ มีดาบสองดาบอยู่ข้างหลัง แล้วก็มืออีกมือนึงกำดาบพร้อมที่จะดึงออกมา เหมือนกับตัวตัวเราเองเนี่ยจะไปดึงดูดการที่เราระแวดระวังระมัดระวังภัยต่างๆที่มันจะเข้ามาในชีวิต ซึ่งไม่ได้ว่าก็คุณก็น่าจะ คุณก็น่าจะผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปได้นะ ในลักษณะนี้นะคะ ผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปได้ ผ่านความเหนื่อยยากต่างๆไปได้นะคะ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อ้าว วันนี้นะคะ ตองสี่เลย สี่ดาบ สี่เหรียญ แล้วก็สี่ถ้วย ถ้ามีสี่ไม้ออกมานี่คือแบบสุดยอดเลยนะโอเคนะคะ เรื่องการเงินเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า เออ เราจะต้องเก็บหอมรอมริบนะ ช่วงนี้กอดไว้ก่อนเนี่ยนะ อย่าเพิ่งไปทำอะไร เดี๋ยวมีจังหวะดีๆเนี่ย คุณจะรู้เองนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่ เราจะต้องนิ่งเฉยก่อนนะคะ แล้วจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย จะไปดึงดูดการช่วยเหลือ จะไปดึงดูดเรื่องของความสำเร็จความสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตเราเองนะคะ ประมาณนี้นะ อีกสองใบนะคะ Page of Wands แล้วก็ Emperor ค่ะ โอเคนะคะ แน่นอนว่า จิตใต้สำนึกของเรานะคะ ก็จะไปดึงดูดเอาข่าวเรื่องเงินเรื่องงานเข้ามานะคะ รวมทั้ง บางท่านเนี่ยอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ นะคะ หรือนะคะคุณเองอาจจะได้มีโอกาสได้เดินทางเนาะ มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ในระยะหนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนนี้นะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย ฝึกจิตฝึกใจนะคะ ให้คิดแต่เรื่องที่ดี ฝึกจิตฝึกใจให้คิดแต่เรื่องบวกๆนะคะ แล้วเราเองเนี่ยจะจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วมันจะนิ่งขึ้นพอเรานิ่ง พอเราได้คิดอะไรเยอะขึ้นเนี่ย เราเองจะหาทางออกได้นะคะ มาดูใบสรุปกันนะคะ เป็นไพ่ Hierophant ก็คือสมาธินะคะ ความสงบการเรียนรู้ การศึกษาในด้านต่างๆ ศาสตร์ต่างๆนะคะ ก็ อวยพรให้คุณโชคดี เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ใบสรุปค่อนข้างดีค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งโชคดีและมีแต่ความสุข เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่คลิปสองนะคะ กองสองนะ กองสองก็จะเป็นรูปของ The Wheel of Fortune นะคะ ใบนี้ นะคะ ก็ขอบคุณที่สมัครสมาชิกนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเตยนะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าจิตใต้สำนึกอะไรจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะไปดึงดูดสิ่งดีๆเรื่องใดเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เราก็จะไปดูต่อนะคะว่า เรามาดูกันต่อนะคะที่พลังงานและ energy ของเรานะ ช่วงนี้เราเป็นยังไงบ้างกองสอง กองสองเป็นควีนดาบนะ ควีนดาบเป็นแปดไม้แล้วก็เป็นสองเหรียญนะคะ แล้วก็มี สี่เหรียญ มีเจ็ดถ้วยนะ มีบางท่านที่อยู่ในธาตุดินนะคะ โอมาครบแหละดินน้ำลมไฟนะ ไม่พูดก็แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันมา มันมา มันมารวมๆอ่ะนะคะ อ่า เป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างที่จะมีเรี่ยวมีแรงนะคะ มีการ take action มีการ ดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินคือสู้ไม่ถอย แล้วก็มีโปรเจกต์มีเรื่องให้คิดให้ทำมากมายค่ะ สังเกตเห็นรูปเงือกไหมคะ ที่เป็น เงือกที่กำลังมีไข่มุกอยู่ในมือ แล้วก็มีหลายๆถ้วยที่มันมีทั้งอู่หลายอย่างเลยนะ นี่แหละก็เหมือนตัวเราเองที่ มีเรื่องให้เราต้องลงมือทำต้อง take action ต้องลุยเองหลายเรื่องเลย แล้วช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างเอาจริงเอาจังกับชีวิตนะคะ เอาจริงเอาจังกับชีวิต มีการ มีการดำเนินชีวิตค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีความมั่นใจในตัวเอง โอเค ถ้ามีประเด็นปัญหาเข้ามาเนี่ย มันก็เป็นลักษณะของคนที่แบบพร้อมลุยนะ พร้อมเดินไปข้างหน้า พร้อมชน พร้อมปะทะนะคะ ควีนดาบเนาะ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น พร้อมที่จะสู้นะคะ พร้อมที่จะบุกป่าฝ่าดง พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะ take action นะคะ ทีนี้เราไปดูกันต่อนะ เป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ขึ้นมาเป็นแปดเหรียญ นั่นแหละนะคะ พอเรามีความมั่นใจในตัวเองเนี่ย เราก็จะค่อนข้างที่จะแบบกล้านะคะ ที่จะทำอะไรด้วยตัวเองอะ่ะ มันเป็นช่วงที่เราเองมีความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่งคั่งนะคะ หาเงินได้เงินนะคะ ทำงานก็ประสบความสำเร็จนะคะ ทำงานก็ประสบความสำเร็จ มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วใบเตยเชื่อว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองเนี่ยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ กำลังที่จะทำทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างตั้งใจ แล้วมันก็จะออกมาดีมากๆเลยนะคะ อืม เราใช้ชีวิตพร้อมกับความฝันและความหวังแล้วก็แรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ คุณเองมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีความสุขได้นะคะ คือคุณไม่ได้มีความสุขที่มันใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางนะ แต่ในระหว่างเส้นทางก่อนก่อนที่มันจะไปถึงจุดหมายปลายทางอ่ะ เออ คุณเลือกที่จะมีความสุขได้ คุณก็เลยค่อนข้างที่จะมีแรงขับเคลื่อนสูงทีเดียวนะคะ เป็นเก้าถ้วย เป็นเก้าเหรียญนะคะ มีแรงขับเคลื่อน กล้าลุย กล้าสู้ กล้าเดินไปข้างหน้านะคะ กล้ายอมรับความจริงนะคะ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา กล้าที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ ซึ่งเป็น energy ที่ดีมากสำหรับชาวกองที่สองในวันนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีมากๆ ถึงมากที่สุดค่ะ ในเรื่องการเงินเนี่ย เราเองก็บริหารจัดการได้ค่อนข้างดี ไพ่เป็นเก้าเหรียญสองเหรียญ แล้วก็เป็นแปดเหรียญนะคะ ใบเตยว่าถึงเราจะเขาเรียกว่าอะไร ถึงจะเป็นการหมุนเงินก็เป็นการหมุนเงินที่ค่อนข้างโอเคเลยต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราไปดูกันว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยนะ จะไปดึงดูดนะคะ สิ่งที่เป็นสิ่งดีๆเรื่องใดเข้ามาในชีวิตนะคะ เราไปดูกันนิดนึงขึ้นมาเป็น The Wheel of Fortune นะคะ เหมือนหน้าไพ่ที่เราเลือกเลย แน่นอนนะคะว่าจิตใต้สำนึกของคุณจะต้องดึงดูดเอาสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันใหญ่ๆ ความยิ่งใหญ่เข้ามานะ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน The Wheel of Fortune มากับ The Tower บางเรื่องเหมือนฝัน บางเรื่องมันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปได้ ขอขยาย Tower นิดนึงคืออะไร Tower คือ King ดาบนะคะ Tower คือ The Sun โอเค งั้นมันเป็นไพ่ที่ดีค่ะ เรื่องที่เราไม่คิดว่ามันจะสำเร็จ มันจะสำเร็จ วันนี้ไพ่ Major ออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันยังเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่มันเหมือนจะไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เหมือนมันจะเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปได้ บางคนมีโชคมีลาภนะ ถ้าไพ่สิบเหรียญออกมาอีก ถ้าไพ่หนึ่งเหรียญออกมาอีกนะ บางคนมีโอกาสถูกหวยถูกโชค เขาเรียกว่าอะไร มีโชคมีลาภรางวัลใหญ่เข้ามานะ เนี่ยนะ บางท่านนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ หรือว่าขายที่ขายทางได้ได้เงินเป็นก้อนๆน่ะ ได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ได้เยอะนะ ถ้ามันมีอีกใบหนึ่งออกมานี่คือแบบสุดยอดนะ มีโอกาสที่คุณจะร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จได้สูงนะคะ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน จิตใต้สำนึกของคุณกำลังไปดึงดูดเอาความสำเร็จ เอาความมั่นใจ เอาความรุ่งโรจน์รุ่งเรือง เอาความมั่นคงเข้ามาในชีวิตคุณที่สำคัญนะคะ ตัวสินทรัพย์ทรัพย์สินที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ที่ดินมรดกบ้านช่องห้องหอรถรา หรือแม้กระทั่งการที่เราจะทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรก็ตามนะคะ มันมีโอกาสที่คุณจะได้ อืม นะ มันมีโอกาสที่คุณจะได้ ขอดูอีกสักห้าใบ ใบเตยจะไม่ได้อ่านยาวมาก กองที่สองไพ่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ พูดเลยว่าไพ่ดีนะ ไพ่ดีค่ะ บางท่านมีในเรื่องของความรัก เจอคนที่เป็นคู่ชีวิตเข้ามานะคะ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ หรือนะคะ บางท่านนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับเขาเรียกว่าอะไรคนที่ถูกใจ หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะได้เลือกคู่ก็ได้นะคะ เออ จิตใต้สำนึกของคุณกำลังดึงดูดเอาคู่เข้ามาในชีวิตคุณ The Lover The Devil ไพ่สิบใบ ไพ่เมเจอร์ออกมาประมาณห้าใบหกใบแล้วนะคะ แสดงว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆนะคะ โอเคนะ Queen of Pentacle ความร่ำรวยความสวยงาม ความมีกินมีใช้กำลังเข้ามาแล้วแหละ เอาเป็นว่ากองที่สองเนี่ยไพ่ดีมากเลย ทั้งเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรัก เรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องความสำเร็จดึงดูดมาหมดเลย จิตใต้สำนึกของคุณค่อนข้างโอเคเลยนะคะ มีพลังงานที่ดีมาก เป็น เป็นพลังงานของ เอ่อ เป็นพลังงานของความแข็งแกร่งนะคะ เป็นพลังงานของความแบบว่า ถ้าเป็นความฝันก็เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่นะสำหรับชาวกองที่สอง เพราะฉะนั้นวันนี้ใบเตยอวยพรให้คุณโชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สั้นๆได้ใจความก็คือหนึ่งแหละโชคลาภเงินทอง สองคือความสำเร็จ สามคือความรัก คือมาครบแหละ ทั้งเรื่องของสุขภาพ ทั้งเรื่องการงาน ใบเตยมองว่ากองสองค่อนข้างครอบจักรวาลนะ ใบนี้นะคะเป็น The Wheel of Fortune บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ แต่มันก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างเราคิดว่ามันจะไม่ได้แต่มันก็ได้นะคะ มันเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นอวยพรให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนั้นโชคดี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เราจะไปต่อที่กองที่สามนะคะ กองที่สามก็จะเป็น ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของความหวังความฝันความสุขเนาะ อาจจะพูดถึงเรื่องบ้านเรื่องอนาคตเรื่องการสร้างความมั่นคงด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆกองที่สามนะคะที่ กดติดตามใบเตยนะคะ กดติดตามใบเตยนะคะ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกในช่องนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ทีนี้เราไปดู energy เรานิดนึงนะคะ ดู energy ดูพลังงานเรานิดนึง อืม คิดถึงเหรอ เป็น energy ของความคิดถึงนะคะ คิดถึง เหงา เศร้า ซึม คิดถึงค่ะ อาจจะคิดถึงเพื่อนก็ได้เนาะ นึกถึงคนที่เคยคุย คนคุย นึกถึงคนที่หายไป นึกถึงคนในอดีต หรือคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในชีวิตก็ได้นะคะ เอ่อ มีความมูเตลูนิดนึง อ่า เป็นช่วงที่เราอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ หรือได้ลงมือทำอะไรที่มันเป็นความรู้เป็นพรสวรรค์ของเราเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะมีความวุ่นวายนิดนึง แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เรายังพอที่จะรับมือกับมันไหวอยู่นะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราเองกำลัง สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ สร้างเงินสร้างอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ก็ได้เนาะ แล้วก็มีในเรื่องของการ take action การลงมือการลุยการเดินต่อนะคะ การก้าวหน้านะคะ หรือการที่เราต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคเนาะ มีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยบางท่านอยู่ต่างแดนต่างชาติต่างประเทศนะ มีเรื่องเงินนะคะ แล้วก็มีเรื่องของความแข็งแกร่งนะ เกิดขึ้นกับคุณด้วย ราศีสิงห์นะคะ เมษสิงห์ธนูนะ บางท่านเนี่ยทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา หรือบางท่านเองเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเอง เร่งนะคะ สร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับตัวเองก็ได้ ประมาณนี้นะคะ Energy มีประมาณนี้นะ มีความคิดถึง มีความวิตกกังวลในเรื่องงานด้วย แล้วก็มีในเรื่องของความ เขาเรียกว่าอะไร กล้าเผชิญหน้ากล้าลุย นะคะ กับปัญหา ทีนี้เราไปดูว่าแล้วจิตใต้สำนึกของเรานะคะ จะไปดึงดูดเอา สิ่งดีๆเรื่องใดเข้ามาในชีวิตนะคะ ดูซิ โห งานวุ่นวายก็จริงนะคะ แต่สุดท้ายแล้วจิตใต้สำนึกของเรามันบอกว่า เฮ้ย ยังไงคุณก็ทำได้ ลุยลุยลุย เออ ทำได้ ทำได้ เก่งเก่งเก่ง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ Three of Cups เฉลิมฉลองเลยจ้า ถ้าสิ่งที่คุณกำลังคิดวุ่นวายใจอยู่ว่า เฮ้ย งานฉันจะสำเร็จไหม งานจะออกมาดีไหม ทำไมฉันเครียดจัง ทำไมฉันเหนื่อยจัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของความสมหวังนะคะ นะ ที่สำคัญบางท่านได้เจอคู่ ได้เจอรักแท้ ได้เจอความรู้สึกพิเศษพิเศษ เกิดขึ้นในหัวใจของคุณด้วยนะคะ เอ๊ะ วันนี้มาสี่ดาบมาทุกกองเลย ให้เรานิ่งๆไว้ อย่าไปกระโตกกระตากเอะอะโวยวายอะไรเลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าสุดท้ายแล้วยังไงคุณก็จะประสบความสำเร็จนะ ใจมันจะพองโตนะ มันจะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเรื่องของการงาน หรือในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเราเคยเครียด ถ้าเราเคยกังวลใจในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความสัมพันธ์ ใบเตยมองว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามเนี่ย ทุกอย่างมันจะลงตัว มันจะราบรื่นมากขึ้นกว่าเดิมนะ โอเคนะ ใครที่มีประเด็นเรื่องสามดาบนะคะ มีเรื่องของความซ้ำซ้อนในความสัมพันธ์ รักซ้อน รักสามเศร้า ความรุงรังใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะคะมันเหมือนจะไม่จบแต่มันอาจจะจบนะ หรือมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นชั่วคราวแล้ว เราจำเป็นต้องไปพักกายพักจิต แล้วก็ดูแลตัวเอง เดี๋ยวใบเตยดูให้ต่อนิดนึงนะ มีบางคนที่อกหักแล้วมาฟังคลิปแล้วเลือกกองสาม รู้สึกอกหัก รู้สึกเศร้าใจ รู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวังนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ใบเตยอยากให้คุณรักตัวเองมากๆนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะรักเขามากแค่ไหน เราก็ต้องอยู่กับตัวเองเหมือนเดิมนะคะ ขอขยาย The Tower นิดนึงคืออะไร อัศวินดาบ เด็กถือถ้วย The Wheel of Fortune อืม Four of Cups The Tower ก็เหมือนจะบอกให้เราถอยออกมาแหละ อะไรที่มันเป็นความแบบลับแอบแอบซ่อนๆนะคะ มันไม่ถูกต้องเนี่ย ก็ต้องถอยออกมานะ มันเป็นเรื่องราวของคนที่พยายามต่อสู้กับความเจ็บปวดก็ได้นะ หรือพยายามจะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากเหตุการณ์เหล่านี้ แต่ใบเตยมองนะว่ายังไงคุณเองนะคะ ก็จะดึงตัวเองออกจากเหตุการณ์เหล่านี้ได้นะ ถ้าคุณเสียใจ ถ้าคุณอกหัก คุณโดนเทแล้วมาฟังคลิปนี้ ใบเตยให้กำลังใจคุณนะคะ คุณเองก็จะก้าวข้ามเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้นะคะ แล้วก็ คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตอะใบเตยมองว่า มันอาจจะ เป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ไม่โอเคนะคะแต่สุดท้ายแล้วไอ้ความไม่โอเคไอ้ความรู้สึกไม่ดีอะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วเราเองจะเติบโตนะคะพร้อมที่จะ ออกไปทำอะไรใหม่ๆพร้อมที่จะออกไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นะคะก็ในเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องดูแลหัวใจตัวเองนะส่วนในเรื่องการเงินการงานใบเตยมองว่าโอเคเลยนะคะการงานประสบความสำเร็จการเงินก็อยู่ในจุดที่เราจะไม่เครียดมากนะคะประมาณนี้นะ ใบสรุปของเรานะคะเป็นใบนี้นะคะเป็น The Star นะคะเป็นไพ่ของความหวัง เพราะฉะนั้นเราอยู่ได้เพราะความหวังนี่แหละก็ใช้ชีวิตที่มีความสุขแล้วก็ ทำอะไรที่ใจอยากจะทำอยากพูดอะไรก็พูดไปนะคะแค่เราไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำเลยนะคะอวยพรให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ